พระจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกพร้อมมาเชิญหน้าความจริงภายในแล้วหรือยังพวกเรารู้สึกหรือเปล่าครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีพลังงานของดวงจันทร์อันเข้มข้นเป็นพระจันทร์ทรงกฎเลยเมื่อคืนนะเรารู้สึกถึงพลังงานของพระจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกในครั้งนี้กันหรือเปล่าครับ มันคือสัญญาณเรียกให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนลึกอยู่ในตัวเรานี่คือช่วงเวลาแห่งการตายและการเกิดใหม่จากภายในอย่างแท้จริงพระจันทร์เต็มดวงในราศีพิจิกนี้เป็นสัญลักษณ์ของการแปลงรูปแบบเสนอโอกาสให้เราได้เปิดเผยความจริงที่อยู่ลึกๆยิ่งขึ้น พลังงานเข้มข้นของพระจันทร์ในราศีพิจิกนี้กระตุ้นให้เราตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่กลราเผชิญกับความอึดอัดภายในตัวเราและค้นพบอุปสรรคที่ซ่อนอยู่และขณะเดียวกันดาวมฤตยูดาวเคราะห์แห่งการเปลี่ยนแปลงก็กำลังส่งอิทธิพลในช่วงพระจันทร์เต็มดวงในพฤษภาคมนี้เช่นกันนะครับ อาจจะนำมาซึ่งพลังงานที่ท้าทายมุมมองเดิมๆและชี้ให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในชีวิตเราอาจจะเห็นถึงความไม่มั่นคงความไม่แน่นอนบางอย่างเพื่อให้เราได้แก้ไขและสร้างความมั่นคงที่แท้จริงและนอกจากนี้กิจกรรมของดวงอาทิตย์เนี่ยที่เพิ่มขึ้น กำลังส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของโลกอาจทำให้เกิดสัญญาณรบกวนสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณ 5G ต่างๆทำให้คลื่นโทรศัพท์ของเราเนี่ยอาจจะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับนะซึ่งอาการเนี้ผมก็เจอนะครับเครือข่ายที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะล่มอยู่ BMW. บ่อยๆและอาการทางร่างกายต่างๆเช่นปวดศีรษะหรือปัญหาผิวหนัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอัปเกรดร่างกายแสงและ DNA นะครับซึ่งตอนนี้แอดมินก็เป็นหวัดอยู่ใครฟังเสียงออกก็จะรู้นะครับไม่ต่างกันนะครับผมก็ท่ามกลางพลังงานที่เข้มข้นนี้เราต้องฝึกความอดทนต่อตอนเองนะครับและต่อผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญมากดาวมฤตยูสอนให้เราอบกอดอบรับสิ่งที่ไม่รู้จัก และปล่อยวางการควบคุมปล่อยโฟลให้ไหลไปเลยนะครับผมปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระแสของจักรวาลในช่วงเวลานี้จงอบกอดทั้งความมืดและแสงสว่างในตัวคุณเพราะนี่คือโอกาสที่ที่การเปลี่ยนแปลงและความขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้นการยอมรับทุกส่วนของตนเอง จะนำไปสู่ความสมดุลภายในและความรู้สึกที่สมบูรณ์และลึกซึ้งยิ่งขึ้นหากมีอาการจากพลังงานแสงอาทิตย์เช่นความกังวลกระวายความมิตกกังวลวิงเวียนศีรษะหรืออาจจะเหนื่อยล้าเป็นพิเศษการดูแลตนเองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอออกไปกราวดิ้งกับธรรมชาติใช้เท้าเราเนี่ย เท้าเปล่าเดินย่ามบนพื้นครับช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะชุ่มฉ่ากันนิดน,นึงนะครับแล้วเราก็จะมีสติรู้เท่าทันความเป็นไปภายในมันจึงจงเป็นอย่างยิ่งและตลอดปี2025เนี้ยจะมีการเปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะโครงข่ายของแมทริก ของพลังงานโลกเนี่ยกำลังได้รับการฟื้นฟูเพื่อส่งรหัสความถี่ที่สูงขึ้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกอย่างลึกซึ้งผู้ที่อยู่บนเส้นทางการตื่นรู้แล้วเนี่ยจะได้รับพิมพ์เขียวใหม่สำหรับอนาคตบนดาวเคราะห์ที่กำลังพัฒนาใบนี้นะครับอนุญาตให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างลากลึกลงไปภายในให้เวลา พลังงานโลกใหม่นี้ปรับเข้ากับความถี่การสั่นสะเทือนใหม่นะครับมันต้องใช้เวลาเราจะค่อยๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทีละน้อยนะครับการเปลี่ยนแปลงภายในและคำแนะนำจากสัญชตาตญาณของเราเนี่ยจะถูกเน้นย้ำบ่อยขึ้นเราจะสัมผัสได้ถึงสัญญาณต่างๆอุปสตรรคต่างๆของเรา กำลังจะถูกกระจัดออกไปเพื่อเปิดทางให้เกิดการบูรณาการเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นเหล่าสตาร์ซีดผู้ที่เปรียบดังผู้ที่ตายมาแล้วนะับพันครั้งตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยและทุกครั้งก็สร้างตนเองขึ้นมาใหม่ให้ฉลาดและแข็งแกร่งและบริสุทธิ์กว่าเดิมจากท่ามกลางความมืดมิดพวกเขาหรือพวกเราเนี่ย กลายเป็นแหล่งกำเนิดแสงแห่งการเยียวยาของตนเองการเยียวยาตนเองคือหัวใจสำคัญเมื่อเราให้ความสำคัญกับการเยียวยาตนเองเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน DNA และแก่นแท้พลังงานของเราส่งคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกไปทั่วทั้งมิติเมื่อเราเยียวยาเราจะปลุกตัวตนที่แท้จริงและกลายเป็นดวงประทีป เป็นแสงสว่างนำทางผู้อื่นผนเส้นทางของพวกเขาและท้ายที่สุดแล้วเราผู้ตื่นรู้อย่างพวกเราเนี่ยได้อาสามายังโลกนี้เพื่อยกระดับจิตสำนึกมวลรวมคืนสู่แม่แบบอันศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมพวกเขาและพวกเราผู้บททางให้ผู้อื่นได้เจริญลอยตาม ร่วมกันสร้างการเดินทางสู่ความสมบูรณ์ความรักความสามาคถีและแสงสว่างในครั้งนี้ร่วมกันนะครับแรงบันดาลใจจาก Ascension l i f e w o r r e r ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน f e l p p l l m m n t t ด้วยดีเสมอมานะครับทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่านไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตามทุกกำลังใจ คำจุนให้เราได้สร้างสารรค์ต่อไปขอบคุณจริงๆครับผมขอให้พลังแห่งความรักแสงสว่างและความสมบูรณ์จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับและรายละเอียดการสนับสนุนสามารถดูได้ที่ descript i o n ด้านล่างขอบคุณครับสสิบัุด จิตใจ,ใจ,ใจตนให้สุ้ส่งแรลมมักงานค้นพบสัจธรรมผ้ากิบของการเกิดมาการตื่นรู้คือเ็มินีนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสเดินไปเคลื่อนความที่ปรับสมดุล